สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ วันนี้ก็
มันสลัดแต่ของเรามันไม่ใช่จะบอกง่ายๆ
<laughs> ไปเอาใบแท็กมาใส่แล้ว
เฮ้ยเบิ้ง
ใส่อันเป็นอันเลย
ไปอีเอาเสียมาเลยนะมด
เขาเอามาส่งหมดเลยเนี่ย ลงมัวเขา ที่เสีย
เขาว่าเขาสร้างแล้วสิมาถอดบ่มือนี้กับมืออื่นเหรอเขาว่า มั้งนะ
จะลดราคา ต้องอยากเขาว่า ลดราคาเขาเอา
โอ้ตาย เออโยนเข้าไป
บ่มีงอแล้วนั่นโยนแห้ง
โยนมันเข้าไป
โอ้แล้วเล็กกระเดือก
พรุ่งนี้เกี่ยวใช่ไหม พรุ่งนี้เกี่ยวเลย ใส่วันนี้พรุ่งนี้เกี่ยว
จำไม่ละ450
รวมน็อตนะ ใช่ไหม
น็อตตัวละ7 บาท
คือ น็อตของแท้เลยน็อตของปลอมเลย เป็นเกี้ยวน็อตอย่าง
มันเริ่มใหม่ข้างนึง
ไปสามโต้
เปลี่ยนปีละข้าง
ไม่น่าจะเปลี่ยนไปเลยข้างนึง
เออ
โอ้ยเป็นเงิน50,000นี่
แมนเหมือนแล้ว
คือเล่นขาแท้มันมีหูมันรู้
ใส่หูแหลกมาถูกที่
ดูนะคะ FC ดูค่ะ
ใส่แล้วเขาคือ
ต้นของสาระจะไม่เคยจะเป็นอะไรกันเลย
ลากออก
เวลาบ่คอยเลย
เอฟซียังไงบ่ซอยนะว่าพูดเอาไปต้องไป
นี่มันสิไปใบใจหลายคนแล้วมันสิเที่ยงกัน
คุณทางคุณว่างอยู่
กลางพูดว่าง
การพูดฝนตก
เอสิกังห่มให้ดอกไปไผสิไปใส่ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปยืดกลางห่มให้
เดี๋ยวของรถแล้วสลัด เอาไปเป็นไง
ทดสอบไปที่เหรอ
เออ
อันตราย แต่ว่าไปตกหายน้ำหายหน้าเด้อเสียดายเงิน 400-500ได้ตก
เออ
<laughs>
โอ้ยดีเหรอ
ตก
อยู่เหรอ
อีหลีนะ
อันมาแรงลุกขึ้นเรื่อยนะ
เชื่อมติดไปเลยเนาะ
บ้าน
โอ้ย
ย่ำ
แย่บอกกับตัดออกไปเลยวะ
ถอดไม่ต้องอ้วนเนาะ
รถก็3,000เลยเหรอ ตัดจังเลย
น้ำถอดที่ทรมาน
เอ้า กระยานมันหลุดไหม
คือรถแล้วคือรถแล้ว
ถอดแล้วทรมานครับ
แม่นบ่ คือรถแล้ว
คือแล้วคือแล้วโอ้ยถ้าพุ่นเขาได้หกเจ็ดใบล่ะ
โอ้ยไปใส่กินไล่วะ
ทางไหน
พุ่น
อ๋อ อันนี้ใบเดียวมันเหลวอยู่
เรารถตกเลย
ตั้งตั้ง
อย่าว่าน้อง
สองปั๊บนับตก
ไผว่าแต่เบาตุ๋ยว่าซวงผุ่นใส่ได้หลายใบแล้วเด้
อะไรนะว่าอะไร
<laughs> ว่างไว้ซื่อ
เดี๋ยวไปเบิ่งข้างคุณเดี๋ยวไปใช้
หาแนวนั่ง
<laughs>
เอาซุบซุบไว้ซุบไว้
ไปไปไป
นักเหรอวะ
ไปอะไรจากกิโล
โอ้ย
ไม่ว่าจะไปกลางห้องใหม่
ถ่ายคลิปก่อนยังว่าทันแล้วอยู่ หาเงินก่อนหาเงินก่อน
ค่าไปแท็ก ค่าน้ำมันไปเอาไปแท็ก
ใส่เสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเกี่ยวเลย
ตาย
เอากระข้อง ใส่ซอปอแล้วหายไปไสเหรอ โอ้ ตามอันนี้ พู้น ฝนมันถึก ฮะ น็อต เดี๋ยวเอาน็อตให้เขาก่อน โอ้ มันก็บ่ 8 นาทีง่ายเนาะ ไปซอยเขายกก่อน อัน พ่อใหญ่ เอาน็อตก่อน เอาจักโต จักโต
หลายๆ แล้ว จักโตได้หลายแล้ว ได้ทุกอย่างเลย
ก็แม่นำเด้อ เห็นบ่มาคราวเดียว
เดี๋ยวเขาสิไปกางร่มอยู่
มันยังบ่ทัน 8 นาที เดี๋ยวก่อน อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว
เอาสาดมาป่วยสัปเหร่อแล้ว เออ ที่นอน
อย่าเกียกหลาย เห็นบ่ ซักเสื้อผ้าออกมานั้นมีแต่น้ำขี้ดิน โอ้ย จะเอียง เอา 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 เสียไปไสล่ะบัดทีนี้ เอามาทางนี้ มันไปทางพุ้น
นั่น เอาแล้ว
บ่ได้เห็นกันง่ายดอก อ่ะ 410 10 บาท ใบละ
ค่าส่ง 10 บาท เป็น 410 บาท
410 บาท แต่ที่มาส่งฮอดบ้านแล้ว
ค่าส่งไปส่งบอลเนี่ย
ค่าส่งใบละ 10 บาท ไปรับที่ประเทศไทยค่ะ
ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวซอยเขายกอันนี้ก่อน